วันหยุดวันนี้ไม่ได้ไปไหนไกลครับ จึงวางแผนไปทำบุญกับภรรยา ส่วนเมนูที่นำไปทำบุญก็อย่างที่เห็นครับ ไข่ต้มกับหมี่ชมพูครับ สถานที่ที่จะไปอยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก ห่างเพียงประมาณ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นครับ ที่นั่นคือวัดพระพุทธแสงธรรม ที่มีพื้นที่กว่า สามร้อย ไร่ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ สามร้อย ไร่ เยอะมากๆเลยครับ ก่อนอื่นตอนเช้า ภารกิจแรกที่ผมต้องทำก็คือ ต้องไปซื้อซอสเย็นตาโฟให้ภรรยา ต้องมีซอสครับ ถึงจะทำได้ หาอยู่นานสักพักก็ได้แล้วครับ นี่ ส่วนทางแม่บ้านก็เตรียมตัวต้มไข่ครับ เพื่อที่จะนำไปถวายพระ เนื่องจากที่วัดมีผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนมาก ใช้ไข่ไก่ถึงสองแผงด้วยกันครับ ก็ประมาณ หกสิบ ฟอง ขั้นตอนการทำหมี่ชมพู เริ่มจากแช่เส้นหมี่ก่อน แล้วก็นำหมี่มาลวกกับน้ำร้อน แล้วหลังจากนั้นนำเส้นหมี่มาใส่ในน้ำเย็นเคล็ดลับความอร่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือชิม ชิม และชิมครับเริ่มเป็นหมี่ชมพูแล้วครับ นี่ และหมี่ชมพูของเราก็เรียบร้อยครับ พร้อมกับไข่ต้มที่พร้อมจะไปทำบุญแล้ว ออกจากบ้านเวลา หกโมงสิบห้านาที ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีก็ถึงวัดพระพุทธแสงธรรมเรียบร้อยครับ วัดพระพุทธแสงธรรมตั้งอยู่ที่ตำบลหนองนาค อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นวัดที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีชื่อว่าแสงธรรมส่องชีวิต อยู่ท่ามกลางความเงียบสงบบนพื้นที่กว่า สามร้อย ไร่เลยครับ ที่นี่มีความโดดเด่นอยู่ตรงที่ว่ามีโดมขนาดใหญ่ยักษ์ที่ครอบองค์พระพุทธรูปเอาไว้ มีความยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ วัดนี้เป็นอีกวัดที่สร้างขึ้นโดยจิตศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีร่วมกันโดยมีพระสุนทรธรรมภาณ ซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในการก่อสร้างไว้เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจแก่ชาวพุทธ และใช้เป็นสถานที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้คงอยู่และสืบต่อไปครับ ที่นี่เป็นพระสายธรรมยุต ฉันวันละมื้อเท่านั้นครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสอย่าลืมแวะมาทำบุญได้ที่นี่ครับ แนะนำให้มาถึงวัดก่อน หกโมงสี่สิบ ครับ
ในเรื่องของความ ยึด ติดมั่นหมาย หรือลุ่มหลงอยู่ แทนคนที่รู้จัก ในการสร้างทานบารมีก็เป็นบันได อีกหนึ่งขั้นพื้นฐานของ การสร้างบุญ บารมี แม้แต่ พระพุทธเจ้าหรือ มหาสาวกทั้งหลายก็ล้วนแต่ได้ทำทานมาแล้วทั้งนั้น ไม่ว่าใคร ถ้าจิตนี้ยังสละไม่ได้ ในเบื้องต้น จะไปละกิเลสแล้วเป็นไปบ่ได้ จิต จะลึงรัด เหมือนต้นไม้ที่ยังรากลึก ลงไปนี่ยากที่จะถอน อาตมาก็ ทำอยู่ประจำ จนเป็นนิสัยของ จิต ที่พร้อมสละ แม้วัดพระพุทธแสงธรรมที่จะมา
กาเลวะสันปฏิสันเตเจริญติสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโช
นำพาญาติโยมได้สร้าง น้อม
ติระ
ในในพระศาสนา ไว้เป็นที่บำเพ็ญปฏิบัติ ของชาวพุทธทั้งหลาย เพราะอาตมากำหนดว่านี่ไม่ใช่วัดของอาตมา แต่เป็นวัดของ พระพุทธศาสนา และก็น้อม บูชาในพระพุทธเจ้า เพื่อความประสงค์ของพระองค์ให้เราได้สืบ จะลง พระศาสนาก็ต้องมีสองอย่าง หนึ่ง เราสืบทอดด้วยศาสนทายาท สอง ศาสนวัตถุ ไม่มีได้ไหม มันไม่สมบูรณ์
ก่อนกลับก็ได้แวะเดินชม วิวทิวทัศน์บริเวณรอบวัด ซึ่งมีสระน้ำและมีธรรมชาติต่างๆ วันหยุดครั้งหน้าหากมีโอกาส มาที่นี่ได้เลยครับ วัดพระพุทธแสงธรรม จังหวัดสระบุรี